สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแป้งเจราอีกแล้วนะคะ ในรายการ Angela Variety ค่ะ วันนี้เห็นข้างหลังไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Monster Aquarium นะคะ มาแบบว่าเข้าชมได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสมาชิกของเรานะคะก็คือ คุณนาวนะคะจากวนาสุขใจนะคะ
วรรณสุขใจฟาร์มลพบุรีค่ะ
ค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเลี้ยงสัตว์โดยตรงเลยเนาะเพราะว่านาวก็แบบว่าเป็นคนรักสัตว์คนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีแค่นาวคนเดียวเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะวันนี้มีหลายท่านที่มาค่ะ
มีหลายท่านเลยที่มานะคะ ก็มาดูกันแหละว่าที่ Monster Aquarium Pattaya เนี้ยมีสัตว์แล้วแบบว่า เป็นอะไรยังไงทำไมถึงมีข่าวดังคุกโครมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เป็นข่าวสะเทือนใจสะเทือนคนพัทยาเลยก็ว่าได้
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปเมาส์มอยกันทีหลังดีกว่านะคะ
ใช่
ตอนนี้เราได้ยินใครวีนอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ใครวีนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ข้างหลังนะคะ คุณลูกปัดนะคะจากช่อง LP Channel นะคะ จากช่อง LP Channel นะคะ เจ้าของมองช้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมามอยกันก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูน้
เดี๋ยวไปอยู่กับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
องสัตว์ก่อนแล้วก็แล้วกันนะคะ
อะไรขนาดนี้จะเอาบริเวณไปทำอะไรนักหนาไม่เข้าใจ
ตัวนี้คือตัวที่เคยได้ออกรายการด้วยนะ
เอาก็นี่ออกรายการอะไรดูสิ
น้องถั่วฝักยาว
ซูเปอร์
100รายการนี้คืออัจฉริยะร้อยอะไรนะ
ใช่ไหม อัจฉริยะเกินร้อย
สุดมาก
แล้วอะนาวเล่าให้ฟังหน่อยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเขามีพื้นที่ของเขา
มี
โคตร
ปะ
พื้นที่ค่ะ
กว้างเลยจะบอกให้
เขามีพื้นที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือ ไม่จะบอกก่อนว่าอย่างนี้ว่า งูที่เนี่ยนะคะที่มีโชว์อยู่เนี่ยเป็นงูที่เกิดจากการเพาะพันธุ์โดยมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนโลกสวยก็ต้องแยกแยะว่ามันไม่ใช่งูที่ไปจับมาจากที่มันอยู่กว้างๆแล้วเราเอามาขัง
อ่ะ อ่ะ
มันโตมาจากการที่มันอยู่ในกรงนึกออกไหมคะในระหว่างที่เรากำลังให้ความรู้เรื่องงูอยู่นั้นก็มีชะนีนางหนึ่งนะคะ ดูมันอะ โอ๊ยกูเหนื่อยไปตรงอื่นเถอะปะ
อันนี้เขาเรียกว่านกอะไรคะ
กระตั้วค่ะกระตั้ว
ให้ผู้
Blue Eye Blue Eye
เชี่ยวชาญ เขาแนะนำแล้วกันนะคะ
คือเป็นกระตั้ว นะคะอ่ะกางปีกแบบนี้ กางปีกแบบนี้นะคะฟังนะคะทั้งสองช่อง <laughs> คือนกเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ happy
อ่าฮะ
เขาจะถอนขน ตัวเอง ซึ่งดูขนดิ
ขนแน่น
เป๊ะมากแน่นมาก
สวยงาม
กูงงกับดราม่าเอาตรงๆมั่ว
ข้างหลังฉันตอนนี้อ่ะคือแบบว่า
แล้วมันเก่ง
เลิศมากเลยอันนี้เขาคือเขานกคูปะ
นกเขาไซบีเรีย
นกเขาไซบีเรียนะคะสวยมากเลยเธอ
นก
น้องเขาก็ไม่ได้ตื่นคนนะคะนี่เราดูตรงนี้นะคะ
คือจะบอกว่าเขาเล่น
นี่นะคะเขาก็แบบว่า ดูเป็นมิตรน่ารักตื่นเต้นมีขี้อายนิดหน่อยนะคะ น่ารักมากเลยอะฮะ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆน่ารักมาก เนี่ย อันนะ
Ring Red and Tamarin นะคะป้าเอ๋ ป้าเอ๋ ดูบ้านเขาสิเธอบ้านเขาก็น่ารักนะนี่ดู เขามีพื้นที่ของเขานะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ บ้านฉันมีแมวนะเธอแมวก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าเหมือนกันนะเขาก็จะแบบว่าต้องการแบบพื้นที่ไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าเป็นกลิ่นของเขาไง คืออะไรคะเนี่ย มีกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดก มาค่ะตอนนี้นะคะ
ได้สักสองตัวตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ขอหนึ่งชิ้นนะคะ
เอาเลย Angela
โอ้ยดูเขาเหมือนเด็กน้อยอะเธอดูสิเหมือนเด็กน้อยอะ
อ่ะ ตอนนี้เราจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องของการ
ได้ค่ะ
หยิบกระต่ายนะคะการหยิบกระต่ายเนี่ยคุณจะมาหยิบแบบว่าหู
ได้ค่ะ สวยมากไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือของจริง
หยิบหูไม่ได้คุณต้องหยิบอย่างนี้
ใช่
นี่คือวิธีการจริงอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
การหยิบกระต่ายต้องจิก บริเวณด้านหลัง
จิกบริเวณด้านหลังนะคะ
แล้วก็ประคอง
อันนี้คือ professional ผู้เชี่ยวชาญนะคะอ้าว
แล้วก็ประคองดาบขึ้นมา นี่
ประคองก้นอย่างนี้
น้อง
ประคองก้น
นะคะ
กินเองแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
แบบนี้ นะคะอยู่เฉยๆสิลูกอ่ะแม่
โอ้เอา
ตัวนี้อาจจะแบบว่าเขากำลังกินอยู่อะไรอย่างนี้แต่ว่าจ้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 านะคะ
เราป้อนเองเลยนะคะเอาตอนนี้เอาหนูอย่าเหยียบไมค์พี่นะลูกนะ
อยากได้มากเลยออก
อย่าเหยียบไมค์พี่นะลูกนะ
ทำไมตัวนี้มันน่ารักจังเนาะ
คนนี้ อ่ะ
อยากได้
อยากให้กล้องซูมเข้ามาตรงนี้จังเลยเหมือนเห็นคนนี้ไหมเธอ นี่ เหมือนเด็กอ่ะดูสิ
โอ้จ้ะ
โอ้ยคนนี้ก็น่ารักเธอ
นี่ อย่าให้ฉันเห็นนะว่าตัวจริงหน้าตาเป็นยังไงคนที่ดราม่าน่ะ แล้วความกว้างของโซนตรงนี้นะฉันบอกเลยว่าที่บ้านฉันก็ยังไม่ขนาดนี้นะ
ไม่จากคำพูดของเขาว่ามันพูดเหมือนคนที่พูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างสัตว์ที่อยู่ในป่าจริงๆซึ่งมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่ถูกเพาะพันธุ์โดยมนุษย์
ไม่ถูก
คือคนที่จะให้กูเอาช้างไปปล่อยป่ากูว่ามันประเภทเดียวกันแล้วกูจะเอาช้างบ้านไปปล่อยป่าได้ไงมึงรู้ไหมกูเอาช้างบ้านปล่อยป่าก็ช้างกูตาย
เออนั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้น ไม่ บายหมด
แพ้อย่างเงี้ยจะเอาไหมล่ะไปปล่อย
ปล่อยป่า นี่เสือไม่กินนะแต่ว่าแพะด้วยกันนะเอาตายกูบอกเลยนะคะ
อันนี้คือ
งงมาก
จะบอกว่าที่ปัดกับนาวพูดอะค่ะคือเขาอะเป็น
ใช่
professional ในการเลี้ยงจริงๆใช่แล้วคือบ้านเขาเป็นสวนสัตว์กันมาตั้งแต่
เราเป็นคนเลี้ยงสัตว์แบบไม่โลกสวย เราเข้าใจ
ใช
เด็กๆเข้าใจไหมแล้วก็แต่เราจะพูดในฐานะที่เราอะไม่
่ อันเนี้ย
เราเป็นคน
ไม่ได้เลี้ยงสัตว์
ที่ชอบสัตว์แต่เราไม่ได้เลี้ยงเราก็แต่เรารู้ไงว่าจะบอกว่า พวกสัตว์พวกเนี้ยเขาถูกเลี้ยงมาโดยมนุษย์
ใช่
จะให้เอาไปปล่อยที่ป่าเขาก็อาจจะตายได้ หรือเขาอาจจะใช้ชีวิตที่แบบผิดแปลกจากที่เขาเกิดมาแบบนั้นนะคะ
ใช่
มันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะอ้าวน้องน้องเดินข้ามไปแล้วนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะคนนี้
คือ
เออ
เรียบร้อยแล้ว
คือ
เรียบร้อยแล้วติด
ว้าย หนูอย่าตีแม่ลูกเอ้า
จบ เออเออ
อ้าว อี เดี๋ยวกูดราม่ามึงนะ
ไม่เอา เออเข้าคอกเลยนี่ไม่แล้วจะบอกอะไรให้ฟังปะ
กลับบ้านไหมลูก
บางคนน่ะ ก็ไม่เข้าใจเลี้ยงแพะนึกว่าแพะเหมือนกันหมดทุกตัวนี่แพะเหมือนกันนะแต่คนละนิสัยเลยดังนั้นชอบไม่เหมือนกันกินไม่เหมือนกันบางครั้งเนาะ
อ่า ถูก
อยู่ไม่เหมือนกัน
เอออยู่ไม่เหมือนกัน
การที่มันอยู่ในสถานที่แบบนี้นะคะถ้าให้พูดกันตามตรงนะคะคือเขามีการดูแลและมีการ เขาเรียกอะไรตรวจสุขภาพเป็นประจำ
เขามีหมอสัตวแพทย์
สังเกตมีสัตวแพทย์ประจำสังเกตได้เลยจากผิวหนังนะคะขนแล้วก็สรีระเนี่ยอ้วน
อืม
อืม
ตันกระดูกกระเดิกไม่มีโผล่สันหลังไม่มีโผล่นะคะตันหลังเป็นกระดานเลยนะคะดูอีนี่สิข่าวคือมามอสอ่ะขอแก้ข่าวให้ตรงนี้เลย
เออ
อ่า
มามอสตัวนี้นะคะเป็นตัวที่พี่บอลเหมือนซื้อมาแล้วมีปัญหาตั้งแต่เด็กมันเกิดจากเรื่องของโครโมโซม
อ่า
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาเลือกที่จะกำจัดค่ะเขาเลือกที่จะเอาไปทิ้งเลยแต่เขาเลี้ยงไงแต่เขาดัน
แต่เราเลี้ยง
หรือฉีดให้ตายไปเลย
แต่เขาดันพลาดที่เขาเอามาโชว์
อ๋อ
พลาดที่เขาไม่ได้เอาไปแอบเลี้ยงให้แอบอยู่แคบๆเขาเอามาโชว์อยู่ด้วยกับคนอื่นแต่ข้อผิดพลาดของพี่บอลคืออะไรไม่ติดป้าย
อืม
บอก
บอกว่ามันเป็นโรคผิวหนังจากเกิดจากโครโมโซม
อือฮึ
คนก็เลยไปตีความพวกโลกสวยเลยไปตีความว่าดูแลไม่ดีขนเลยร่วง
ว่าดูแลไม่ดีก็เลยป่วยอะไร
นี่
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเราแก้ข่าวให้ตรงนี้
ประมาณนี้ เขาป่วยมาตั้งแต่เกิดแล้ว
แต่เขายังใจดีที่เก็บรักษามันไว้ถ้าเป็นคนอื่นก็เป็นกูก็รวมร่างกับงูแล้ว
<laughs> ว้าย
แค่นี้แหละ
ปล่อยใส่งู
ดีกว่านะคะ
งูจะรักษาปัญหาจะไม่เกิดพวกโลกสวยจะไม่มาค่ะ
ก็จะพามาดูลิงกระรอกที่แบบว่าที่บ้านช้างก็มีนะคะน่ารักน่ารัก เราแพนกล้องไปที่ลิงกระรอกได้เลยนะคะ
หมู่บ้านช้าง
เนี่ย ไป ไป ไปใช่
อีมูค่ะ
อ๋อนั่นคือนกอีมูอันนี้ดีไหมเห็นไหมคะเราได้ อานิสงส์จากช่อง LP Channel นะคะมี Professional มาค่ะ
นกเรีย
อันนี้เป็นอควาเรียม
อันนี้เป็น
ฉลามครีบดำปลาไหลโมเร่อุ้ยนี่ไงเธอตอนเด็กๆที่ใครดูอันเนี้ย
ฉลามที่
Little Mermaid อะเธอเขาจะมีปลาไหลโมเร่นะเธอ
เราอยู่เห็นภาพที่ Pattaya เจริญกว่านี้เขาเรียกอะไรสีสันของ Pattaya มันไม่ใช่แบบนี้
10 กว่าปีที่เราอยู่มาอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็อายุ20กว่าแล้วนะคะก็จะแบบว่าแต่ก่อน <laughs> เปลี่ยนที่เลย เราก็อยากให้แบบว่า Pattaya กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ
ขาเป็ดสามขา ค่ะคุณช่องแองเจล่า
ไหนไหนคะ
นี่ก็ดราม่าค่ะ
เป็นสัตว์พิการที่มันถูกเลี้ยงดีแค่นั้นแหละ
เราเป็นสัตว์พิการที่ถูกเลี้ยงดีเกินไป
เออเลยโดนดราม่าแค่นั้นเอง
เออแล้วดูดิเอางี้ตัดเรื่องสามขาไปนะเอาสีขน สวยนะสวยง
แบบ
ดูความขนของนางเนาะ
ามสะอาดมันมีนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องมามอสกันนะคะที่แบบว่า เหมือนจะไม่มีขนเหมือนจะขนหายอะไรเงี้ยเพราะอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปให้นาวอธิบายว่าเพราะอะไรนะคะ
เห็นผิวหนัง ได้ค่ะ
นี่นะคะนี่คือน้องมามอสนะคะ
อันนี้ก็คือมามอสก็คือเป็นหนูยักษ์นะคะหนูเป็นตระกูลหนูตระกูลกระรอกเนี่ยแหละแต่ว่าอาศัยอยู่ตามโพรงขุดดินอยู่นะคะซึ่งไอลักษณะหนังที่เราเห็นน่ะขนที่มันหายไปจนเห็นหนังเนี่ยนะคะบางทีมันเกิดจากเรื่องของโครโมโซมตั้งแต่กำเนิดนะคะ
อือหือ
แล้วที่สำคัญสัตว์สายพันธุ์เหล่านี้มันจะมีการผลัดขนทุกๆ1ปี
ก็เหมือนหมาเหมือนแมวปะ
นะคะ ใช่เพราะฉะนั้นเราก็อย่าดราม่ากันเลยค่ะแบบว่าพยายามจับผิดเนาะบางทีเห็นมันเป็นนู่นเป็นนี่นิดๆหน่อยๆ
เนาะ ไม่แล้วฉันจะบอกว่าที่เนี่ยเขาเขียนไว้แล้วว่ารวมสัตว์แปลก
อื
รวมสัตว์แปลก
ม
สัตว์แปลกค่ะคุณขา
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่ามาเห็น
อ่านกันนิดนึง
แอนเดนเนาะ
อายแชโดว์สีม่วงด้วยเธอนางมีอายแชโดว์สีม่วงด้วยนะคะโชว์ตอนกลางคืนนางเป็นนางโชว์ ฮัลโหล
เป็นแมวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นแมวที่เหมือนเสือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนสัตว์เลื้อยคลานกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นงูค่ะวิฉันชอบตัวนี้มากเลยค่ะ เขาเป็นแบบไปสู้เจินนะเธอนางพญางูขาวนะคะ ซึ่งเป็นงูเผือกนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ วิเวอร์วืน น้องตะกรวดหางหนามนะคะ หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้ก็คือสัตว์แปลกนะเธอ ที่หางเขาจะมีหนามนะ ฉันไม่สามารถซูมเข้าไปใกล้ๆได้นะคะ
อันนี้ไม่ใช่ของไทยด้วยนะเป็นของนำเข้า ไม่ใช่ของไทยบ้านเราไม่มี
ดูสิ
กินละอัพอึบอึบอึบ
เขาเขินเล็กน้อยนะคะ
แล้วสะอาดสะอ้านนะดูสิที่ให้อาหารภาชนะเห็นปะ
เนาะ
ข้างบนเป็นตะข่ายกันแมลงวันนะจ๊ะ
นี่จ้ะนี่
ตะข่ายถี่กันแมลงนะจ๊ะ
ตรงนี้นะคะ เป็นกิ้งก่าไร้ขานะคะ ซึ่งแบบว่าฉันแบบตกใจมากเลยตอนแรกฉันนึกว่างูเธอ ดูสิ เขาเป็นกิ้งก่าไร้ขานะคะ หาดูกันไม่ได้ง่ายๆนะเธอแบบนี้เนาะ แล้วถ้าแบบว่าที่นี่ เกิดอุบัติเหตุแบบฉันไม่ได้พูดให้ดราม่าเลยทั้งสิ้นนะคะ แล้วน้องๆจะไปอยู่ไหน ใครจะเป็นคนดูแลล่ะคะคุณขา เขาดูแลอย่างดีนะคะที่นี่นะคะ จะบอกเลยนะคะ น้องก็น่ารักมากมายนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนอควาเรียมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปลามากมายเธอเห็นไหม หน้าฉันมืดไปนิดนึงไม่ต้องไปซีเรียสนะเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปถ่ายกับน้องปลามากมายก่อนนะคะสวยงามเห็นไหม เข้ากับฉันแล้วฉันเป็น mermaid พาไปดูแบบโซนแบบที่สวยมากเลยฉันชอบ นะคะเรามีแบบผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายด้วยนะคะจะบอกว่าฉันชอบโอ๊ยเธอดูดูดูเธอ เลิศมาก เนี่ย เหมือนเราอยู่ในน้ำเลยเธอ จระเข้เผือกทองไหนเอ่ย โอ้นี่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  พี่วันค่ะพี่วัน พี่วันนะคะชาละวันนะคะ นี้เดี๋ยวเรา ย้ายโซนแล้วนะคะเราจะมาดู อีกโซนหนึ่งนะคะเป็นโซนของอควาเรียมเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะเป็นแบบว่า สว่างสว่างนิดนึงนะเธอ ร่วมให้อาหารปลาช่อนอเมซอนนะคะเราก็ว้า <laughs> ขออภัยค่ะ ว่าตายแล้วหัวใจจะวาย
มาค่ะพี่เขาบอกว่าปริ่มปริ่มน้ำนะคะไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องอ่ะน้องน้องมาเร็วมาเร็วลูก วัด โป๊ะหมดเลยอ่ะ
ใหญ่ยักษ์อลังการ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะคะคุณขา ไปค่ะ เราก็จะมา ไม่หมดเธอ อยู่ได้ทั้งวันนะคะ กับ Monster Aquarium นะคะตอนนี้เราจะไปอยู่ในโซนของ Monster Fish
นี่ค่ะ
อุ้ยนี่ตัวใหญ
สวยไหม่คะนี่ค่ะตู้นี้เป็นตู้พิเศษรวบรวมเลยนะคะ
เมื่อกี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระเบนโอโตโร่นะคะปลาดุกหนามไนเจอร์นะคะ
Alligator เธอดินี่ดูมือฉันนะนี่มือฉัน
เห็นไหมคะ ปลาพญานาคค่ะ
ใหญ่แล้วนะ
อยู่ในนี้ก็รวบรวมกันเลยนี่
อันไหนคือปลาพญานาคคะ
นี่ตัวยาวๆนี่
อุ้ยนี่เธอ
เขาเรียกว่าปลาตูหนาม
ปลาพญานาค
อันนี้ก็ alligator เผือกเห็นไหมคะสวยงามมาก สวยจริงๆค่ะ บอกได้เลยหาชมยาก ถ้าใครอยากชมนะคะ และอยากเห็นตัวจริงๆไม่เป็นนะคะ ที่หาชมได้ยากอย่างนี้ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ Monster Aquarium Pattaya ค่ะ จุดของถ่ายรูปได้เข้าไปข้างในได้
อ๋อเข้าไปข้างในด้วยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน ตอนนี้เราก็ จะมาอยู่ในโซนของ Birdland นะคะ น้องๆเห็นนะน้องเขาก็รักฉันเธอ น้องเขาก็ต้อนรับฉันอย่างดีเห็นไหม เราก็สามารถลงไปเล่นกับน้องๆได้นะคะ ร่มรื่นนะคะเป็นแบบ feel ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ นี่ค่ะ นี่น่าจะเป็น ชื่ออะไรไม่รู้นะคะน่าจะเป็นนกเงือก ป่ะเราออกจาก Birdland กันดีกว่านี่นะคะอันนี้คือโซนอะไรคะ LP Channel
เธอ ไม่จะบอกว่าอะไรฉันตาหลุดมากคือเราอะ Exclusive สุดๆคือเราได้มีโอกาสได้มาเห็นในจุดที่ ใครก็ยังไม่ได้เห็นคือว่า ในส่วนของเต่าในส่วนของที่เราไปดูกันตรงนั้นซึ่งนี่ว่ากว้างแล้วนี่ตาหลุดมากเขาเปิดมาให้ดูเนี่ยค่ะทำให้เต่าอยู่นี่ตกใจมาก
อันนี้คือโซน เมื่อกี้ที่ต้นคลิปที่เราไปดูเต่าตรงนั้นเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ ชั่วคราว
ชั่วคราว
นี่คือค้างคืนแล้ว
เดี๋ยวเราให้ดูนะคะก็คือ
เออ นี่ค้างคืนแล้วเป็นอย่างนี้เลยงงมาก
ดูความกว้างนะคะคุณขา
เฮ้ยมันกว้างมากมันคือการกินกาแฟชมเต่า
นี่นะคะ เป็น
สรุปว่ามองเต่าคาเฟ่
คาเฟ่เต่า มองเต่าคาเฟ่ เราเหนื่อยจากการถ่ายรูปเที่ยวที่ Monster Aquarium อย่างสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะเพราะว่าสัตว์ต่างๆมากมายแล้วเราก็มีแบบวิทยากรรับเชิญ2ท่านนะคะที่เป็นคนที่มีความรู้มากๆเลยเกี่ยวกับสัตว์อะไรนะ สวยมากด้วยมีเสียงเข้ามานะคะคุณนาวนะคะจากวรรณสุขใจฟาร์มนะคะคุณนาวกับคุณปัดนะคะฝากนิดหนึ่งนะคะ
เกงรุด เอาฝากทุกคนว่ารักสัตว์อย่าดัดจริตก็ยังเหมือนเดิมอันนี้ก็ยังแฮชแท็ก
ยังเป็นคอนเซปต์
คอนเซ็ปต์เหมือนเดิมคำสั้นๆที่ทุกคนน่าจะเข้าใจ
ถ้าใครไม่รู้อะไรถามดีกว่าเนาะ
เออ
อืม
ดีที่สุดคือการถามไม่รู้อย่าดราม่าโพสต์คือปัดไปเที่ยวมาแล้วปัดไปเห็นมาแล้ว คือบอกตรงนี้ได้เลยว่าที่นั่นมันไม่ได้มีอะไรที่แบบที่มีปัญหาที่คุณพูดปัดไปดูมาแล้วเมื่อกี้ค่ะยอมที่จะทิ้งงานที่นี่เพื่อไปดูว่าเฮ้ยที่นั่นมันไม่ดีจริงเหรอการเลี้ยงสัตว์ที่นั่นมันกักขังจริงเหรออะไรเงี้ยซึ่งพอไปเราตามคลิปเลยค่ะไม่มีกักขังนะคะปัดไปดูมาแล้วจริงๆแล้วก็บอกตรงนี้ว่าการันตีได้เลยว่าเขาดูแลสัตว์ดีมากๆคนรักสัตว์นะคนดูแลสัตว์คนที่มีเงินที่ซื้ออะไรต่างๆนะ เขาไม่สามารถที่จะซื้อมาเพื่อให้ตายได้หรอกจริงๆ
ถูกเราไม่ใช่ตัวละถูกๆนะคะบอก
จริงๆมันตัวเป็นหมื่นเป็นแสน
เป็นล้านก็มี
เป็นล้านก็มีที่นั่นอ่ะเมื่อกี้ไปดูแล้วตาหลุด
บางอย่างประเมินค่าไม่ได้เนาะมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเนาะ
เออจริงบางอย่างประเมินค่าไม่ได้แล้วบางคนเขาคงไม่ได้เอาเงินมาละลายคงไม่มีใครรวยพอที่จะแบบอ่ะซื้อมาแล้วก็ปล่อยมันเลยไม่ต้องกินมันไม่ใช่ไง
จะบอกว่าการที่เขาทำแบบนั้นมันเกิดมาจากความรักมาก่อน
ใช
ใช่
นะคะมันเกิดมาจากความรักมาก่อน
่ถูกต้องเธอ แป้งพูดถูกนะคะ Angela บอกว่ามันเกิดจากความรักมาก่อนเพราะทุกอย่างมันเริ่มจากความรักปัดไปเห็นเลยทุกรายละเอียดรู้ป่ะการก่อปูนที่เอาน้ำใส่เข้าไปนั่นรายละเอียดมากเลยนะมันเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ
อือฮะ
ซึ่งสัตว์จะชอบมาก
อือฮะ
เออพอเราเห็นเมื่อกี้เราบอกเลยว่าคนดราม่าบางทีก็ นิดนึงอ่ะไม่อยากว่าเนาะแต่เออก็เอาเป็นว่าเพราะ
เอาเป็นว่า
เราไม่เคยโดนแต่ก็กลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เอ๊ะ
ไม่มีทุกคนที่เลี้ยงสัตว์สถานที่ที่มีสัตว์ทุกที่สามารถดราม่า
อะไรพลาดไหมอะไรอย่างเงี้ย สถานที่ที่มีสัตว์มันมีสิทธิ์ที่จะดราม่าได้สูงเอาเป็นว่ามองช้างคาเฟ่เต็มที่กับการดูแลสัตว์ Monster Aquarium เต็มที่กับการดูแลสัตว์เจ้า
นี่นะคะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่
หน้าที่ดูเสื้อ
ฝากไว้นะคะ
ในองค์กรของการดูแลสัตว์แปลกนะคะ
ใช่
ก็วันนี้นะคะ ก็จากที่ดูก็สัตว์ทุกตัวก็ดูมีความสุขดีสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกตัวนะคะ ค่ะ
นะคะเห็นไหมล่ะพี่เขาก็บอกแล้วนะคะ
อันนี้คือพี่เขาเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็อยู่ในหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรงนี้โดยตรงเนาะเกี่ยวกับ
อ่ะคุณนาวฝาก
พี่เขาพูด
เรื่องสัตว์ป่า
อะไรนิดนึงครับ
น้อย
จริง ๆ แล้วนะคะ นาทีนี้นะคะ คนไทยควรจะช่วยกัน นะคะ ในเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ที่บ้านเมืองของเราเนี่ยมันดาวน์ลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
โควิดด้วย
โรคโควิด -19 ด้วยแล้วก็เศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราอยากจะบอกว่าไม่อยากให้ดราม่าอะไรกันมากมายนะคะให้ดูที่เจตนานะคะ
อืม
ให้ดูที่ผลงาน คือในกรณีที่คุณต้องการอยากจะช่วยให้อะไรมันดีขึ้นน่ะแนะนำว่าให้ brainstorm กันดีกว่า ให้คุยกันดีกว่านะคะ
อ่า
อย่าเพิ่งตัดสินใจในการโพสต์ หรือการอะไรลงไปในโซเชียลมีเดียเพราะว่าสมัยเนี้ยบางภาพที่สื่อออกไปกับความเป็นจริงมันก็ต่างกัน
อือหือ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้เปิดใจนะคะ แล้วก็ มาคุยกันดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วคนที่ไม่ชอบแบบเนี้ย เราจะปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับ ในสิ่งที่คุณชอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแต่ละสถานที่นะคะ
อือหือ
เพราะว่าหนึ่งเลยตอนนี้ประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังเหลืออยู่ก็ต้องยอมรับว่าก็ตุ้มๆต่อมๆเนาะ
ใช่ ทุกๆคนที่อยากมาเที่ยวมาค่ะ แต่ว่ามาแบบมีสตินิดหนึ่งนะคะบอกเลยนะคะว่ามาเที่ยวได้ปลดปล่อยผ่อนคลายแล้วก็เก็บความสุขตักตวงความสุขเอาไว้ดีกว่า
อืม อืมจริงค่ะ
อะไรที่แบบว่า นิดๆหน่อยๆถามเขาก่อนว่าเป็นเพราะอะไรคะอันนั้นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนะคะไม่ใช่นักค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม <chuckles> อย่าแปลความหมายไปเองแล้วก็เอาไปโพสต์ในเชิงให้คนอื่นเขามารุมให้ทัวร์ลงอะสมัยนี้ต้องใช้คำว่าให้ทัวร์ลง
ให้ทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งนาวบอกเลยว่าตรงนี้สำคัญนะคะมันอาจจะการที่ทำให้ทัวร์ลงของคุณรถทัวร์ของคุณมันอาจจะทำให้คนคนหนึ่งที่มีความตั้งใจในการทำความดีเพื่อสังคมอันนี้ต้องบอกจริงๆว่า
อา
Monster เนี่ยถ้าให้ดิฉันจำได้ก็คือเขาจะเปิดให้ทางโรงเรียนหรือหน่วยราชการหน่วยงานเนี่ยได้เข้ามาดูงานฟรีๆโดยที่ไม่ได้เก็บตังค์และแถมมีวิทยากรให้ความรู้ด้วย
อืม
ซึ่งสถานที่แบบนี้ไม่ควรจะได้รับ ทัวร์ลงอ่ะเข้าใจ feel ปะ
อือฮึ
เขามีความตั้งใจแล้วเขาขยายตลอดเวลานะเธอสัตว์บางอย่างที่มองเห็นว่าอยู่แคบจริงๆแล้วมันกำลังรอที่เขากำลังจะสร้าง ที่แสดงเพิ่ม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้ใช้ใจนะคะมาเที่ยว
ใช่
ค่ะ
เที่ยวเอาตักตวงเอาความสุขกลับบ้านไปแค่นั้นพอนะคะแล้วก็ขอฝากช่อง Angela Variety ไว้เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะคะกดกระดิ่งกันไว้นะคะวันนี้เราก็ลากันไว้แค่นี้นะคะกับคุณนาวแล้วก็คุณปัดวิ่งไปแล้วนะคะก็ลากันไปก่อนแค่นี้ค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ